วบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่างผมจะรีบไปต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไปหาว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลุงบอกอายมา
เฮ้ยของขวัญ ของขวัญของขวัญ
โอ้ยบ่เห็นคอร์ดก็ได้
ว่าแต่ผู้บ่าว
อายมา อายอยากดู เปิดประตูและหัวใจไม่ได้เจ้าชู้ ว่าแต่บ้านหนูอยู่ห้องใดบอกให้รู้ เมื่อไรที่หนูต้องการอายโทรมาได้เสมอเมื่อหนูนั้นต้องการ และจะให้ทำยังไง ผมไม่เข้าใจทำไมคุณรักเขานักหนา และจะให้ทำยังไง หรือต้องเกตทายและไปตามทางที่ต้องการ
แต่น้องสาวบ้านคุณอยู่ที่ใดอยู่อุบลนั่นไง
คนอุดรมักได้บ่ลา
ไป เราไปเราไป
บาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเค
อิหยังก็ อิหยังบุ
บ่มี เอาคนสิเขาของ
ทำมือหาข้าวกล่องนำนะ หลาคือนอนดึกแท้พักผ่อนหลายๆพักผ่อนอยู่ครับพักผ่อนอยู่ครับผม
เพิ่นถามว่า มื้อนี้อ้ายตีตั๋วมาจักบาท
วันนี้ไอเห็นงานไงวันนี้ทำงานใช่ไม่ต้องตีตั๋ว
ทำงานทำงานแม่น ครับแม่
แต่หลังจากจบไลฟ์ต้องตีตั๋ว
บ่มีเงินตีตั๋วแล้วหาเงินไสมาตีตั๋วบัดนี้
ว่าตีตั๋วกับบ่ได้แล้ว
ก็อยากอยู่นำอยู่
เพิ่นว่ามักตีกันลูกดกว่าซั่นมันลูกดกนะคะ
ฮะ
หนังสมัยก่อนไงตีกันแล้วลูกดกไง
เอาบ่
เอออย่าตีกันเพิ่นว่า
มา
รู้สึกอยากตีกันขึ้นมาโอ้ย แมนค่ะอยู่แค่ตรงข้ามห้องกันแมนค่ะอยู่ตรงฝั่งตรงข้าม
แม่นครับอยู่ตรงข้ามห้องอยู่ตรงข้ามห้อง
อยู่ตรงข้ามห้องแต่เรามักมากเนาะของหนูแม่ค่ะ อีหลีไอ้เขตมักมากแม่ น่ะถ้าบ่มาก็โทรศัพท์มาหา
แก่ง่ายอีกแล้ว
ใครอยากฟังเรื่องต่อจากวังเที่ยงกันค่ะหนูมีเรื่องสิบอกให้ฟังหลายเรื่อง หลายเรื่องก่อน
อันเนี้ยเดี๋ยวเด้อพอเพิ่นก่อนคนที่เรียกร้องไล่มือเนี่ย คือเพิ่นเด้เพิ่นอยากแกล้งอ้าย
เป็นยังบู
แกงผักขม
แกล้งว่าผม
สิฮักเจ้าจนผักกาเดานั้นเศร้าคมสิฮักจนน้ำ
สิหักจนน้ำ
อาจลม
สิหักจนน้ำ
สิฮักจนน้ำอาจลมเพิ่นบ่เฮ็ดมาขาย เอ้ยมีแต่คนเด้ออยากฟังแกงหมอใหญ่เนาะค่ะ อยากฟังแบบเอามือได้ดีค่ะ ทุกมือเลยเขตดี
พี่พูดไทยได้ไหมครับฟังไม่ออกคนมา
อ๋อ
กดหนึ่ง
กดหนึ่งค่ะ
เป็นภาษาไทย
อ๋อแปลภาษาไทย
คนหนึ่งแปลภาษาไทยครับ
อยากฟังของไอเขตนะค่ะไพ่สีฟังเขตเรื่องไอเขตเอาเขาของนี้ละเรื่องไอเขตเราเป็นคนมักเครียดบ่แม่นเครียดแบบเรื่องส่วนตัวของเจ้าของเองเนี่ยค่ะ คือว่านิดหน่อยนิดหน่อยนี่เราก็เครียดให้หนูไอ้มานี่มานี่มานี่
เฮาเถียงไปเฮาบ่ได้เครียดเฮาเถียงแหละ
เถียงมาเลยเถียงมาเลยไอ้
เถียงมาเลย
คือว่าเรื่องเป็นจังซี่ค่ะ อันนิดหน่อยแล้วก็เครียดให้หนูซึ่งว่าเราขีบเนี่ยกินให้หนูนี่ซึ่งว่าหนูกินบ่ได้แล้วเนาะค่ะนี่บ่แม่นหนูบ่แม่นว่าหนูกินบ่ได้เด้หนูอิ่มหนูอิ่มแล้วหนูก็เลยว่าบ่กินค่ะหนูก็เลยว่าอ้ายก็เลยแบบอย่างเช่น
เดี๋ยวบอกใหม่นะ
จะบ่กินค่ะ
บอกใหม่นะบอกใหม่นะบอกใหม่ด้วยเดี๋ยวอย่างนะบอกใหม่อย่างนะ
ก็บ่กินค่ะก็เลยว่า
เดี๋ยว
ก็บ่กิน เอาเดี๋ยวหนู
หนูบอกไปจังเลย
ก็บ่กินหนูอิ่มแล้วยังเส้นมื้อนี้วุ้นเส้น
บอกแม่มันกันนั่นอู้พอแล้วบอก
เอาก็มื้อนั้นเด้มื้อนี่มื้อนี้ว่ามื้อนี้เพิ่นสิฟังมื้อนี้สวัสดี1,200คนค่ะ
เอา
ก็คือว่า ก็คือว่าเพิ่นขีบวุ้นเส้นให้หนูโอ้ยบ่แม่นเฟอเพิ่นขีบเฟอให้หนูหนูหั่นกินซอยเพิ่นเนาะที่จริงหั่นหนูอิ่มแล้วที่จริงหั่นหนูอิ่มแล้วที่จริงหั่นหนูกินอิ่มแล้วเนาะค่ะ บาดก็กินหมูกินหยังซอยอ้ายให้มันเบิดเนาะเสียดายของเนาะค่ะ ก็เลยแบบของมันน่ะยังเหลืออ้ายก็เลยตักเฟอให้หนูหนูหากินเฟอแล้ว แต่หนูหาบ่ค่อยมักเส้นปานใดเนาะแล้วก็เลยแบบหนูอิ่มแล้วค่ะหนูก็เลยว่าหนูอ่ะอิ่มแล้ว อิ่มบาดไอเคก็เลยว่าบ่กินก็ได้เครียดค่ะซ้ำนี่อ้ายแล้วก็เครียดให้หนูยังอยากฟังเรื่องตอนไปเก็บสตรอเบอรี่อ๋อ
สตรอเบอรี่ยัง
เรื่องไปเก็บสตรอเบอรี่ตอนแรกเนาะหนูก็ถ่ายรูปอยู่หนูก็ถ่ายคลิปเนาะหนูก็ถ่ายคลิปอ้ายก็เลยว่าหนูเพิ่นว่าน่ะ ป้า <laughs> เพิ่นว่าอ้ายเป็นคนบอกเอง
ป้าหยัง
ป้าเมือเพิ่นว่านะป้าไปหาแอดมินกลับไปหาแอดมินมันแดดมั้งค่ะนี่ประมาณ
กะแม่นมันฮ้อนก็อยากอันหนูฮ้อนบ้าบ่อากกับส่วนกลับแล้วมันฮ้อนอ่ะเนาะ
ค่ะค่ะก็เลยอ้ายก็เลยว่าป้าเมื่อเฮิงเติบเพิ่นก็ไปนั่งเฮ็ดหยังล่ะอยู่หั่นนั่น หนูนี่ล่ะค่ะจม <laughs> จมเอง
แม่นจะพูดได้จมว่าอ้ายจมยังบ่ได้ว่าจะค้ำอยู่มื้อนั้น
เอาอ้ายก็หนูถ่ายรูปอยู่เนาะค่ะแทนที่สิให้หนูถ่ายรูปเนาะ
เอาแล้วอ้ายจมบ่
บ่อ้ายบอกให้เมื่อก่อนเนาะหนูอยากถ่ายรูปเนาะ
อืมเออบ่หั่นแล้วอ้ายได้จมบ่
ก็หนูจม
นั่นจ้ะแล้วหนูคือว่าอ้ายจม
ก็อ้ายไป เอากับไผบอกให้อ้ายอยากให้หนูเมื่อก่อนเนาะหนูอยากเก็บสตรอเบอรี่เนาะ
โอ้ บอกไป
อีหลีค่ะอีหลีไอ้กีดแล้วไปเนี่ยแล้วก็จักหน่อยแล้วก็น้อยใจนี่อีกนี่ อีหลี
นี่
เนาะ
เนี่ยอีน้อยใจแล้ว บ่ต้อง
เขียนยังอีกล่ะ
เนี่ย
บ่เครียด
อ่านคอมเมนต์
สิมาคงมาเครียดอีหยังไผสิมาเครียดอยู่หั่น
ไอ้
เศร้าๆที่อายบอก
เออเศร้าๆ
นอนตอนไหนนะ
เมื่อคืนนอนตี 4ค่ะ
เออตื่นตอนไหนบัดนี้
ตื่นเก้าโมง
9 โมงค่ะ
เขานัดกันจากโมงนะ
เขานัดกัน
เก้าโมง
9 โมง เขานัดกัน9 โมงแต่เขาตื่น9 โมง
เขานัดเก่าอันนัด9 โมงนี่คือ9 โมงนี่ก็คือแบบ ออกเดินทางไปหาหยังกินก่อนแล้วคนสิไปกองแมันครับแต่
แม่น
ค่ะ
ว่า9 โมงนี่ผมเลี้ยวทุกอย่างตั้งแต่8 โมงกว่าแล้วดิ แต่ว่า9 โมงอยู่ผมก็คิดอยู่ได้9 โมงคือบอกว่าเอาเตารีดเนาะอู้สงสัยเขารีดไว้ละมั้งรีดไว้ตั้งแต่โดนละมั้งครับเนาะบัดสิว่าประมาณ9 โมง 10 นาทีนิดๆนี่แหละมีคนคนหนึ่งใส่สุดน่องครับมีใส่สุดน่อง <laughs> มีผู้หญิงผู้หนึ่งครับผม มีผู้สาวคนหนึ่ง อันใส่สุดนอนมาเคาะประตูของผมก๊อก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 ขอตัวรีดเลยค่ะ แบบเสียงแบบตื่นเต้นหลายแห่งดิหนูหาแต่ตื่นมามาสิละ
บ่แม่น
แต่ว่าเขาเดี๋ยวเขาต้องแก้ตัวก่อน
หนูหันอาบน้ำเรียบร้อยเด้หนูอาบน้ำเรียบร้อย
แย่งกันเบ้าได้วันนี้
ที่จริงหันเตารีดมันสมควรอยู่ห้องหนู
แก้ตัว
เอาพี่อีกละ
ก็อ้ายยืมไปก็ซ้ำแป้งหนูก็จนให้เอาให้อ้าย
เอา เก ไม่เอาคิดเบิ่งมันเป็นข้อดีเด้ครับถ้าเตารีดอยู่ห้องนี้ผมบ่มีสิทธิ์รู้ได้ดิว่าห้องนี้ตื่น9 โมงเด้ ผมสิบ่มีสิทธิ์รู้เลยเด้เพราะว่า ก็สิคิดว่าโอ้เพิ่นก็คงแต่งตัวโดนธรรมดาจังซี่นะ แต่ว่าอันนี้คือเฮ็ดให้ผมรู้เลยว่า9 โมงหาจะตื่น อันนี้เป็นข้อดี
นาฬิกามันดัง
นั่นกับมันด่างแม่นะคะ
เออแล้วแอดมินหนูกับแอดมินหันนอนนำกัน
นั่นเดี๋ยวทางนาฬิกาดังตั้งนาฬิกาปลุกไว้จักโมง
9 โมง
เอาบ่แม่นมันตั้งนาฬิกาปลุกที่แรกมันปลุกตอนจักโมง
7 โมง
7 โมง
7 โมง
ลุกได้ยินบ่
ได้ยินอยู่
ได้ยิน
แล้วอันได้ยินแล้วบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้
ก็ลุกขึ้นมาปิด
มาปิด
ปิดไว้ปิดแล้วก็ไปอาบน้ำ
ปิดแต่
ปิดแล้วก็ไปอาบน้ำ
แอด บอยพึ่งแอดมินน่ะปิดนาฬิกา
เออบ่ปิดแล้วก็ไปอาบปิดปั๊บรู้สึกตัวแล้วไปอาบน้ำ
รับ รับ แต่ว่าจับโทรศัพท์ไปทานอีก จนหนูหูซึกโตหนูหูซึกโตอีกเทื่อนึงกะ9 โมงเอ้า หนูก็เลยว่า แอดมินคะ9 โมงแล้วนี่ค่ะแต่โทรศัพท์หันยังอยู่ในมือ
เอา <laughs>
โอ้ยหนูอ่ะหนูก็เลยฝากไปอาบน้ำหนูก็ไปอาบน้ำก่อนแอดมินเพราะว่าหนูหันต้องอาบน้ำก่อนแอดมินตลอดเพราะหนูเป็นคนอาบน้ำหึง อัน
อาบน้ำพึงไม่ว่าอาบน้ำโดนเออ
แม่
อาบน้ำโดนค่ะอาบน้ำนานหนูอาบน้ำนานแต่บัดนั้นหนูก็เลยว่า อันหนูสิใช้เตารีดค่ะหนูก็เลยว่านะหนูหาเตารีดหนูสิรีดเสื้อผ้าใช้เตารีดค่ะหนูว่า อันแอดมินก็เลยว่า เฮ้ยห้องไอเขตแม่นบอกหนูก็เลยว่าไปขอของไอเขตดีกว่าหนูก็สิไปขอของเราเพราะว่าของมันอยู่ตรงข้ามกันก็เลยไปขอของเรา
แม่
ก็เลยว่า ขอเตารีดได้ค่ะ
แต่ว่าอายแต่งตัวเต็มแล้วเด้
ไอแต่งตัวใส่แมสเรียบ
เออผมแต่งตัวเต็มเรียบร้อยแล้วผมคือ
อาย อายเข้าใจว่าเขาสิไปเอิ้น
เออกูจะพอแบบบอกเอาบอกที่แรกคิดในใจคือกันก๊อกก๊อกก๊อกโอ้แต่งตัวมากคือใส่แมสไปถ่ายแล้วหน้าใส่แมส
<laughs> ไอ
สะพายกระเป๋ายังเรียบร้อยเตรียมอีใส่เกิบแล้วเตรียมสียางออกมาจากห้องแล้วบัดสิว่าเอาอีหยังคือใส่สูทนอนอยู่หนูเมาเตารีดค่ะว่าซั่นหนูตื่นแล้วหนูหันตื่นมาบัดสิว่า
อืม อุ้ย
อุ้ยมีคนใช้สร้อยเพชรมา
อี ซอยเพชรค่ะขอบคุณค่ะพี่ก้อง
อุ้ย
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บผม เขาเรียนประสาทเนาะอุ้ย
<laughs> เหลือภาษา
ว่าไปซื้อไม่ได้อยากได้
บอกแต่เขาต้องบอกว่า เขาโชคดีเขาตื่นสายแต่ว่ากล่องเพิ่นกับขยับเวลานาน
แมน กล้องเพิ่นขยับเวลาให้อีก
เพิ่นบ่แม่นเพิ่นขยับเวลาอยู่แล้ว
เออเพิ่นขยับเวลาอยู่แล้วว่าแม่นขยับขอบคุณค่ะสำหรับกุหลาบ
ใช่เขาก็เลยบ่ได้ไปสายเขาก็เลยไปตรงเวลา
แม่นค่ะบ่ได้ไปซ้ายบ่ได้ไปอีหยังเลย
ค่ะ
แล้วก็เลยแบบ พ่อแบบแต่งหน้าอีหยังเรียบร้อยก็เลยมาไล่อีกเทื่อนึงตอนเที่ยง
ค่ะ
แม่นค่ะก็เลยมาเหลืองเหลืองเหลืองเป็นแบบนี้ แล้วก็เลยแบบหลังจากที่ว่ายามมื้อเช้าเนาะกะไปถ่ายหนังแล้วหนูเขาจะคิว2คิว
สองคิว
สองสี่
หนูเขาสองคิวก็เลยแบบ ไปทะเลมันยังมันค่ำประมาณบ่าย 3กับเอ้ย4 โมงกว่าๆเออก็เลย
อืม
ผมขับฟาดไปเลยครับไปฮอดประมาณเกือบประมาณเกือบ5
พากัน
โมงประมาณ5 โมงเลย ประมาณ5 โมง
อืม
5 โมงเย็นฮอดทะเล
4 โมงเพราะว่า4 โมง
4 โมง
พอหาโมงหาโมงเขากลับมาเราก็เล่นออนไลน์ดิ
เออ
เออ
มาเรียนออนไลน์
เออแมนแมนแมน
หนูก็กลับมาเรียนออนไลน์
สี่โมง อืม
4 โมงไปเที่ยวแป๊บนึงฮะไปเฮ็ดจังเนี่ย ไปถ่ายรูปแป๊บนึงเลยกลับมา
เพราะว่าเมื่อวานเขาไปฝนตกเนาะ
ถ่ายรูปถ่ายคลิป
เมื่อวานนั้นฝนตกแต่มื้อนี้ก็ตก
ตกนิดหน่อย
นิดหน่อยค่ะแบบ พ่อแบบ
แต่ว่าลมแห้งเลย
เออจะลมมาแห้งแล้วก็น้ำทะเลก็ขึ้นเนาะค่ะหนูก็ย่างเล่นอยู่หั่น ข้าวหนึ่งข้าวหนึ่ง ขังบ่อยสำหรับผู้ใดที่ขังออกใหม่แล้วก็เข้าใหม่ค่ะ
บ่ข้างในของผมก็บ่ข้าง
ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เข้าใหม่ออกใหม่
คือบ่บอกฮักน้องในรายการอู้ตอนนั้น
ตั้งโตก็ทัน
ตัดตัวประท่านนะครับผมแล้วก็โอ๊ยรายการ มันน่าจะถ่ายนานแล้วนะเป็นโอ้โห
มันดึกด้วยเนาะตอนนั้นเนาะตอนนั้นดึกเลย
ดึกด้วยดึกด้วย โอ้ยอย่ามาถามผมตอนผมอยากนอนด้วยเห็นบ่ล่ะอันวันนี้ขอลาตัวนะก็มามีให้เห็นแล้ว
เพื่อนบอกว่าน้องเคคะเวลาพูดช่วยลืมตาด้วยจ้า ลืมตาเพื่อนมา
โอ้ยมีสำนี้
<laughs> คอยเอามาชมนี่
เออ
มันขังบ่อยคนแบบขอเข้ากล่องให้ติ
แมน
อ๋อบอกเพื่อนว่าต้อง อเข้ากล้องเด้อจ้า
ไม่ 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 มันจะเป็นแบบ
แบบต่างประเทศ
ต่างประเทศ คนไทยไม่ค่อยมี
แล้วแบบคนก็ออกนำ
เกาหลีบ่ค้างนะครับเพิ่นว่า
อ๋อ บ่ค้าง บ่ค้าง
น้องเขตยังไง น้องเขตรู้สึกยังไงที่ปิยฉัตรบอกรักในรายการ ตอนนั้นก็ ไม่ เอาจริงๆ ตอนที่ถูกบอกตอนนั้นคือรู้สึกดีใจนิดนึงครับผม นิดๆ แต่ว่าพอมาฟังวันนี้เรารู้สึกว่าหัวใจพองโตครับ
บ้าเอ้ย ก็คือเว้าจริงใช่ปะ
เอา ดึงเสื้อละบาดนั้น เสื้อตัวนี้เสื้อ FC ให้เด้อค่ะ อย่าเฮ็ด หนูบ่มีเสื้อใส่ได้นี่
เออ เสื้อ FC
เสื้อ FC
ตอนนี้เสื้อผ้าที่มีใส่ก็เสื้อ FC
ตอนนี้เสื้อผ้าที่ปิยฉัตรมีใส่ซุมื้อนี้กะ FC ซื้อให้ค่ะ
แคนาดาบ่ค้างเพิ่นว่า
บ่ค้าง
บ่ค้างค่ะ บ่ค้าง